สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำลอดช่องไทยน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาล้างใบเตยกันค่ะ ใบเตยที่เอ๋ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นใบเตยแช่แข็งนะคะ ก็เลยดูจะไม่สดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกนะคะ เราก็ใช้เท่าที่เรามีเนาะ นำมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อมาเรามาตัดใบเตยกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้มีดหั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำใบเตยที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ นำไปปั่นกับน้ำปูนใสค่ะ ปั่นไปให้ได้น้ำปูนใสใบเตยประมาณ 1,500 กรัมนะคะ เพื่อใช้ในการทำลอดช่องในวันนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาผสมแป้งกันนะคะ วันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้า 210 กรัมค่ะ เอวางตาชั่งไว้ใต้ตัวชามนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกในการชั่งน้ำหนักแป้งนะคะ ถ้าสูตรโบราณจริงๆเขาใช้แต่แป้งข้าวเจ้าเนาะ แต่ว่าสูตรนี้เราก็ปรับเพื่อให้มันเหมือนกับพูดว่าปรับให้มันทันสมัยขึ้นนั่นแหละ ให้ตัวแป้งมันมีความนุ่มแล้วก็เหนียวด้วยนะคะ ก็เลยจะใช้แป้งตัวอื่นด้วยที่มากกว่าแป้งข้าวเจ้าค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันนี้เราจะใส่ไป 65 กรัมค่ะ และแป้งตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นแป้งถั่วเขียวนะคะ เราจะใช้แป้งถั่วเขียว 65 กรัมเช่นกันค่ะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้กับน้ำปูนใสนะคะ 1,500 กรัมค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ พยายามให้แป้งไม่เป็นก้อนนะคะ ในขั้นตอนการคนส่วนผสมให้เข้ากันเนี่ยนะคะ ในบางสูตรนะคะ สามารถนำไปใช้ ปั่นในเครื่องปั่นนะคะ หรือว่าจะเอาไปใส่ในเครื่องนวดแป้งพวกฟู้ดมิกเซอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาความสะดวกของเราเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะ กวนไปเรื่อยๆ สีที่ได้จากใบเตยนะคะ อาจจะยังไม่สวยงาม เพื่อนๆสามารถเพิ่มสีผสมอาหารลงไปได้นะคะ กรองส่วนผสมที่ได้แล้วเทลงในกระทะเพื่อกวนได้เลยนะคะ เราจะกวนไฟอ่อนๆจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ เวลากวนนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆกวนไปทางเดียวกันตลอดนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวแป้งจะเป็นมันเงานะคะ เมื่อได้ที่นะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งที่กวนเสร็จแล้วนะคะ เอามาเทลงในตัวกดลอดช่องกันค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะล้นนะคะ เวลาที่เราจะบีบลอดช่องเนี่ย เราต้องบีบตอนที่ตัวแป้งยังร้อนๆอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าแป้งเย็นแล้วมันจะบีบไม่ได้นะคะ เรามาบีบลอดช่องกันเลยค่ะ น้ำที่ใช้รองด้านล่างนะคะ จะเป็นน้ำเย็นนะคะ ซึ่งที่นี่น้ำที่เปิดออกมาจากก๊อกมันเย็นจัดอยู่แล้วนะคะ เพราะอากาศเย็นอยู่ แต่ถ้าน้ำที่บ้านเรามันเย็นไม่จัด เราก็สามารถใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำได้นะคะ เวลากดลอดช่องนะคะ เพื่อนๆก็กดแล้วก็หยุดเพื่อให้ลอดช่องเป็นเส้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ กดหยุดกดหยุดนะคะ อย่ากดยาวพรืดไปทีเดียวนะคะ ตัวลอดช่องมันก็จะยาวจนเกินไปค่ะ กดกดหยุดหยุดตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เอกดลอดช่องเสร็จแล้วนะคะ เอกก็จะนำตัวลอดช่องเนี่ยมาใส่ในกล่องแบบนี้นะคะ เพื่อพร้อมที่จะนำไปขายค่ะ โดยจะใช้น้ำเนี่ยหล่อไว้เพื่อให้ตัวลอดช่องเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ไม่เกาะติดกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าถึงเราไม่ใส่น้ำมันก็ไม่เกาะติดกันหรอก แต่ทำให้มันดูสวยงามเนาะ ต่อไปเรามาต้มน้ำหวานกันนะคะ เอกจะใช้น้ำ1ลิตรต่อน้ำตาลทราย 500 กรัม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 500 กรัมนะคะ โดยปกติแล้วว่าถ้าเอทำเอง เอจะต้มน้ำหวานกับกะทิผสมกันเลย แต่ว่าด้วยความที่เอทำขายให้คนชาติอื่นด้วย แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือคนเขมรคนลาวเขาชอบกินน้ำหวานกับกะทิแยกกัน เอก็เลยต้องต้มแยกกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบอบควันเทียนด้วย แต่ถ้าลูกค้าคนไทยสั่ง เอก็จะต้มแบบต้มน้ำหวานกับกะทิผสมกันเลย แล้วก็อบควันเทียนให้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็มาต้มกะทินะคะ กะทิเนี่ยเอจะใส่เกลือลงไปด้วยครึ่งช้อนชานะคะ สูตรการทำลอดช่องสูตรนี้นะคะ เอทำขายที่อเมริกา ขายดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นไอเดียหนึ่งในการทำขนม เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะทำทานเอง หรืออยากจะทำให้เพื่อนๆชนชาติอื่นได้ลองรับประทานอาหารไทยของเราบ้าง ขนมไทยของเราบ้าง ก็ลองดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาทานลอดช่องด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย